ทนายอนันต์ชัย แพรรี่ ต้นอ้อลุยแจ้งความเอาผิดลัทธิเชื่อมจิตแฉอุปโลกลูกเป็นผู้วิเศษ ใช้คำสอนผิดหลักพุทธศาสนา ในวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 ณ ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ประธานมูลนิธิทนายกองทัพทัพธรรม พร้อมทนายดร.ประยุทธ์ ประเทศเนาหรือมหามีรองประธานมูลนิธินายกองค์ทัพธรรม ต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่ง และแพร่ไพรวันวรรณบุตรและพระวิเวกนามรุ่งโรจน์มาร่วมต่อว่าความเกิดขึ้นที่ลุยแจ้งความในรายการต่อจากเหตุการณ์บนโซเชียลมีเดียที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องความเชื่อซึ่งทำให้ความสนใจสูงขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทนายอนันต์ชัย ชัยเดชรายงานว่าเหตุการณ์ที่แจ้งความเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับการใช้คำสอนที่ไม่ถูกต้องและการเชื่ออมจิตอันไม่สมเหตุสมผลซึ่งมีการใช้ชื่อของเด็กน้องไนซ์อายุ 8 ปีในการแสดงข้อความเกี่ยวกับความเชื่อและการเสริมสร้างเป็นเด็กวิเศษโดยมีการนำเสนอข้อมูลที่ไม่เป็นจริงผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างไม่สมควร นอกจากนี้เหตุการณ์ยังแสดงให้เห็นถึงการใช้ชื่อของเด็กเพื่อประโยชน์ส่วนตัวและการนำเสนอข้อมูลที่เป็นเท็จ ในโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างความรุนแรงและความเครียดในสังคมทำให้เกิดความสงสัยเกี่ยวกับการใช้สื่อออนไลน์เพื่อแสวงหาประโยชน์ส่วนตัว การแจ้งความนี้ได้รับการสนับสนุนจากบุคคลที่เคารพและความสนใจจากสาธารณชนทั่วไปซึ่งทำให้เป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจจากสังคมอย่างมากในขณะนี้ การแจ้งความนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจสอบ และตระหนักถึงข้อความและข้อมูลที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์อย่างมีสติและรอบคอบเพื่อป้องกันการใช้ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงเพื่อเผยแพร่ความเข้าใจที่ผิดและเสียหายต่อสังคม